เป็นยางเบอร์นะครับสองหนึ่งห้าหกศูนย์สิบเจ็ดนะครับ สองหนึ่งห้าหกศูนย์สิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นยางชุดจัดโปรนะครับเป็นยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับปกติยางตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยมาจัดโปรให้เหลือแค่หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยบาทเอง สี่เส้นหมื่นกับห้าร้อยนะครับราคาลดลงไปเยอะเลยนะครับ ซึ่งเป็นยางปลายปีแล้วก็มีประกันให้สองปีแล้วก็ถ่วงล้อฟรีตั้งศูนย์ฟรีค่าบริการฟรีนะครับทุกอย่างฟรีให้หมดเลยนะครับ นี่ก็เปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเป็นสเปคที่ ใช้งานได้ดีมากนะครับซึ่งยางเก่ามาดูนี่ครับยางเก่าไอ้ยางเก่าอยู่ไหนเนาะยางเก่า ช่างยางเก่าอยู่ไหนเอ่ย เส้นนี้ไหม นี่ยางเก่าครับยางเก่า ยางเก่าเป็นยาง สองหนึ่งห้าหกศูนย์สิบเจ็ดเป็นยางปีสองพันสิบแปดนะครับปีหนึ่งแปดนะครับ นี่ครับยางเก่า ดูจากยางเก่าแล้วก็ถือว่ากินนะครับคันนี้ กินยางเยอะมากเลยครับ รถปีหนึ่งแปดกินยางเยอะต้องตั้งศูนย์วันนี้ครับต้องตั้งศูนย์ ไม่ตั้งไม่ได้เดี๋ยวเสียของนะครับ เสมียนเรา ตั้งศูนย์ด้วยเด้อเสมียน ตั้งศูนย์ด้วยตั้งศูนย์ด้วยออกบินตั้งศูนย์ไปเลยตั้งศูนย์ฟรี รถกินยางเยอะมากคันนี้
นี่ไงตั้งสูตรฟรีจ่ายตังค์แล้ว
โอเค อ่าเดี๋ยวให้มันจะบอกให้ช่างพง คันนี้เด้อตั้งศูนย์ฟรีแล้วก็เอารถถอยไปจอดข้างนอกจอดนี้จอดนี้จอดนี้ แล้วก็เอาคิวไปรอ รถใหม่ๆทำไมกินยางจังเลยเนี่ยรถใครเนาะ อ๋อ อ๋อบอกพ่อด้วยว่ารถกินยางเยอะมากเลย รถเสียศูนย์เดี๋ยวตั้งศูนย์ให้ฟรี นะนี่ ฝาท้ายเปิดไงเนาะ กดรีโมทปะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับคันนี้ ได้ยางราคาโปรด้วยเนี่ยเพิ่งจัดโปรไปเมื่อวานนี่เองเนี่ย นี่มาได้จังหวะพอดีเลยเนี่ย นี่แหละเขาเรียกว่า เอฟ ซี แฟนมันธุ์แท้เลย เพิ่งจัดโปรไปเมื่อวานตอน หกโมงเย็นนะครับ อ๋อมันต้องยกมันหนักหน่อย